สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Youngstory ครับในช่วงเดือนนี้ต้องขออนุญาตแจ้งก่อนเลยนะครับว่าคอนเทนต์ Youngstory ส่วนใหญ่ที่จะออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนั้น จะเน้นหนักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปที่คอนเทนต์จักรวาล HiGH&LOW THE Worst เพื่อเป็นการฉลองกับภาคต่อ HiGH&LOW THE Worst ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา ซึ่งมาในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงตัวละครของเรื่อง HiGH&LOW THE Worst กับเรื่องราวของสถิติการต่อสู้ของแต่ละคนในเส้นเรื่องของภาค The Worst กันสักหน่อย เพื่อเป็นการติวและทบทวนความจำกันสักหน่อยนะครับว่าแต่ละคนมีผลสกอร์เป็นอย่างไรกันบ้าง บางคนอาจจะดูเข้มๆแต่สถิติการต่อสู้อาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่ แพ้ยับอะไรทำนองนั้นครับ หรือบางคนอาจจะดูไม่มีบทบาท หรือว่าดูทรงเป็นมวยรอง แต่ผลสกอร์อาจจะสวยงาม และอาจจะไม่เคยแพ้ใครเลย ซึ่งในคลิปนี้และในหัวข้อนี้ ขอยกมาเฉพาะตัวละครจากภาค The Worst ซึ่งขอแบ่งออกเป็น สอง ฝั่ง นั่นก็คือฝั่งของเด็ก OYA ในภาคปกติ และเด็ก Housen ในรุ่นของซาจิโอะนะครับ และขอยกมาในเฉพาะเหตุการณ์ที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ อารมณ์ทำนองแบบไปเจอกับพวกกิกกี้ที่ไหนมาอะไรทำนองนั้น ขออนุญาตไม่นับในคลิปนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับ มาว่ากันถึงฝั่ง OYA ในภาคปกติกันก่อนนะครับ คนแรกครับกับฮานาโอกะ Fujio พระเอกในภาคนี้ของเรา ถึงดูทรงเก่งๆ แต่เขาก็เคยแพ้มาครั้งหนึ่งนะครับ จากสถิติที่มีการเปิดเผยล่าสุดตอนนี้ Fujio มีแมตช์การต่อสู้เกิดขึ้นทั้งหมด สี่ ครั้ง ซึ่งแบ่งออกเป็นชนะ สาม แพ้ หนึ่ง คนที่เขาปราบไปก็จะเป็นซึกะสะเพื่อนรักของเขา เคนโซชิดะจาก Housen และโมโตอากิจาก Six Form High and Low ครับ ส่วนคนที่ทำให้ Fujio มีสกอร์แพ้ติดตัวมา นั่นก็คือพี่ซาของเราหรือว่าซาจิโอ Ueda จาก Housen นะครับ คนที่สองครับทาคาโจซึกะสะเพื่อนรักของ Fujio พลังของเขายังถือว่าค่อนข้างเป็นปริศนาพอสมควรนะครับ เพราะเรามีข้อมูลการต่อสู้แบบสถิติของพี่แกน้อยมาก เพราะตั้งแต่เริ่มเส้นเรื่องของภาค The Worst มา พี่แกมีการต่อสู้ที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการเพียงแค่หนึ่งแมตช์ นั่นก็คือการต่อสู้กับ Fujio และก็ได้พ่ายแพ้ไป คนที่ สาม และ สี่ ขอมาแบบแพ็คคู่เลยนะครับ กับชิบะมังและซุจิ คู่หู street boy ที่คอยติดตามโทโรกิมาโดยตลอด ด้วยความที่บทบาทส่งให้พวกเขาเป็นมวยรองมาโดยตลอดทำให้สถิติการต่อสู้ของทั้งคู่ไม่ค่อยสวยนัก เพราะทั้งคู่แท็กทีมกันสู้มาโดย สอง ครั้ง โดยครั้งแรกเจอกับโทโรกินั่นแหละครับและได้พ่ายแพ้ไป ส่วนครั้งที่ สอง อยู่ในศึกช่วงปะทะกับ Housen ที่ได้พ่ายแพ้กับจินคาวะอิเมรถถังฝั่งธนของ Housen สรุปได้ว่าทั้งคู่แพ้ทั้งสองแมตช์ครับ คนที่ ห้า คนสุดท้ายของฝั่ง OYA ภาคปกติกับโทโรกิโยสุเกะ หนึ่งในตัวละครดั้งเดิมจากภาคซอส เช่นเดียวกับชิบะมังและซุจิ ชายที่ขึ้นชื่อได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดใน OYA ภาคปกติ แต่ด้วยคาแรคเตอร์ของเขาที่ค่อนข้างขาดความเป็นผู้นำที่ดีทำให้เขาไม่สามารถก้าวไปสู่ตำแหน่งผู้นำของ OYA ในภาคปกติ จนมายอมรับ Fujio ในภายหลัง ว่า Fujio เหมาะสมที่จะคุม OYA ในตำแหน่งหัวหน้าหรือว่าผู้นำมากกว่าเขา โดยสถิติการต่อสู้ของเขาเอาเท่าที่มีการเปิดเผยนั้นมีอยู่ด้วยกัน ห้า ครั้ง แบ่งออกเป็นผลชนะ สาม ครั้ง โดยเริ่มจากการเอาชนะชิบะมังและซึจิ ตามมาด้วยการร่วมตีกับชิบะมังซึจิ และคนอื่นๆ ไปยำใส่ฟุรุยะเซคิ และพรรคพวกของคนอื่นๆของกลุ่ม Murayama และครั้งที่ สาม กับการต่อสู้ตัวต่อตัวกับโอดาจิมะยูเครนในศึกใหญ่ในภาค The Movie ส่วนสกอร์แพ้ของเขาชายผู้ที่มอบความพ่ายแพ้กับเด็กหนุ่มสุดแกร่งอย่างโทโรกิได้นั้น มีเพียงคนเดียวเท่านั้นณตอนนี้นะครับ เขาก็คืออดีตราชาแห่งภาคพิเศษ Murayama โยชิกิ โดยตัวเขานั้นได้พ่ายแพ้ให้กับ Murayama ไปถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกในภาคซอสและครั้งที่ สอง ใน The Worst The Movie นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับฝั่งของ OYA ภาพโกติ มาว่ากันถึงฝั่ง Housen ในรุ่นนี้กันหน่อย ว่าพวกเขามีผลสกอร์เป็นอย่างไรกันบ้างมาเริ่มคนแรกครับกับผู้นำ Housen ในยุคนี้ ยุคที่ขึ้นชื่อได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Housen ชื่อของเขาก็คือซาจิโอะ Ueda ครับ โดยเขานั้นมีผลการต่อสู้ที่มีการเปิดเผยจะมีอยู่ ห้า การต่อสู้ โดยแบ่งออกเป็นชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง มาว่าถึงสกอร์ชนะก่อนนะครับ เขานั้นเคยเจอกับเพื่อนของเขาอย่างซาวามุระโซจิมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ และก็สามารถเอาชนะมาได้ ส่วนอีก สอง การต่อสู้เกิดขึ้นในศึกใหญ่ที่ปะทะกับ OYA ที่ตัวเขานั้นเพียงคนเดียวก็สามารถปราบได้ถึง สอง คน โดยเรียงตามนี้ครับนาคากุชิและนาคาโอกะ และในครั้งที่ สี่ กับการต่อสู้วัดพลัง หนึ่งหนึ่ง ตัวตัวกับการต่อสู้กับ Fujio และเขาก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ ส่วนการพ่ายแพ้ของเขานั้นที่ผมพยายามไม่พูดเป็นครั้งในหัวข้อของ Ueda นั้น ก็เพราะว่าคนที่ Ueda พ่ายแพ้นั้น เขาก็คือราโอแห่ง Suzuran โดยได้มีการเปิดเผยว่า Ueda เคยพ่ายแพ้กับราโอหลายต่อหลายครั้ง ทำให้จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าพี่แกแพ้มากี่ครั้ง อาจจะแค่สองครั้ง หรือมากกว่าสิบครั้งก็เป็นไปได้ครับ คนที่สอง จินคาวะอิเมะ รถถังประจำ Housen ในรุ่นนี้ โดยเขานั้นน่าจะเป็นคนเดียวในคลิปนี้เลยนะครับ ที่ผลสกอร์ของเขานั้นสะอาดและสวยงามที่สุด เพราะเขานั้นมีผลการต่อสู้ที่มีการเปิดเผยอยู่ด้วยกันสองครั้ง โดยครั้งแรกเป็นการต่อสู้ในศึกใหญ่ที่ปะทะกับ OYA โดยเป็นการปะทะกับชิบะมังและซึจิ ขนาดรุมยังเอาจินคาวะไม่อยู่นะครับ และครั้งที่สองกับการเจอกับมินามิ โดยเขานั้นถือว่ารักษาสกอร์ของตัวเองได้ดี และหวังว่าภาคใหม่นี้ยังจะรักษาได้อยู่นะครับ คนที่สามและคนที่สี่ซาวามุระโซจิและซาบะคัง ถือว่าเป็นสองตัวละครที่ออกแบบ character และ cast นักแสดงมาได้น่าสนใจมากครับ ถึงแม้สถิติของพวกเขาจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ โดยพวกเขาทั้งคู่พ่ายแพ้กับการรุมอยู่ครั้งหนึ่งที่พวกมินามิพาพรรคพวกมาอีกแปดคนมารุมกลุ่มของซาวามุระซาบะคังและคนอื่นๆอีกคนสองคน ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับที่เป็นตัวจุดชนวนความเข้าใจผิดระหว่าง OYA และ Housen ซึ่งเพิ่มเติมตรงซาวามุระเล็กน้อยนะครับ เหมือนว่าเมื่อก่อนเขานั้นจะเคยประมือกับซาจิโอะมาแล้วนะครับ แต่ก็เป็นฝ่ายของซาวามุระที่พ่ายแพ้ สรุปแล้วซาวามุระและซาบะคัง เอาเท่าที่มีการเปิดเผยในข้อมูลเชิงสถิติ พวกเขายังไม่เคยชนะใครเลยครับ คนที่ห้าครับ โอดาจิมะยูเครน พ่อหนุ่มแว่นที่ส่วนตัวมองว่าในภาคต่อไปของ HiGH&LOW THE Worst เขาน่าจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นพอสมควร โดยการต่อสู้ของเขานั้นได้มีการบันทึกอยู่หนึ่งครั้งกับการเจอกับโทโรกิ ซึ่งก็เจอพี่โดของเราคว่ำไป คนสุดท้ายใน list ของ Housen ในคลิปนี้ครับกับชิดะเคนโซกับการต่อสู้เพียงสองครั้งของเขาเท่าที่มีการเปิดเผยศึกใหญ่ใน OYA ปะทะ Housen นั้นเขาได้เอาชนะยาสุชิที่มีอาการบาดเจ็บเป็นทุนอยู่แล้วไปได้แต่ก็ได้มาพ่ายแพ้กับการต่อสู้ หนึ่งหนึ่ง ตัวตัวกับพระเอกจากภาค OYA ของเราฮานาโอกะ Fujio ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสถิติการต่อสู้ของนักสู้ทั้งสองฝั่งที่ Youngstory ได้ยกมาพูดถึงในวันนี้จริงๆฝั่ง OYA ยังขาดไปอยู่ สามถึงสี่ คนนะครับที่ขออนุญาตไม่ยกมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบอภัยแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ Youngstory นะครับยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ